Spider-Noir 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 สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับช่อง AuuAndT นะครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังเพลงเปิดของการด้นสดของผมไปแล้ว โดยแอดอูนะครับ เป็นผู้คิดค้นขึ้นมาครับผม อันนี้ถ้าไม่ดีก็อย่าว่ากันนะครับ เอาแบบฮาๆก็พอ
อืมอืม
วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ อ่า ตัวอย่างเนาะ หลังจากที่เราดูกันมาแล้วนะครับ ของ Spider-Noir ซึ่งนำแสดงโดยหนึ่งในดาราคนโปรดตลอดกาลของผมนะครับ อย่างนิโคลัสเคจนั่นเอง แอดอูมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับคลิปนี้
ครับก็อืมจริงๆผมเป็นคนที่ถ้าเกิดให้เราพูดถึงสไปเดอร์แมนตัวที่ชอบที่สุดก็คงเป็น Spider-Noir นั่นแหละเพราะว่าดีไซน์กับธีมมันอะ คือมันจะเป็นธีมออกไปทาง dark dark แบบ แล้วมีความแบบยังไงเดี๋ยวนัวๆแบบยุคยุคแบบ เก่าๆอ่ะหนังหนังนัวเออฟิล์มนัวอะไรประมาณเนี้ยเออ
อืม มัน เอ่อ ถ้าไม่ผิดเนี่ย มันจะปี อ่า ปี พันเก้าร้อย เท่าไหร่นี่แหละ จะประมาณนั้นน่ะ เออ ยุคจะประมาณนั้น
อืม
สำหรับธีมหลังของ
สาม
เอ่อโลกของ
เออ
Spider-Man Noir นะอืม
เออสามศูนย์สามศูนย์มันอะไรประมาณนั้นแหละปีสามศูนย์หนึ่งเก้าสามศูนย์
แล้วก็ ผมชอบในการที่เขายังอิงกับตรง comic ก็คือใช้ภาพโทนไอ้นี่ แต่ว่าผมไม่คิดว่าแกจะเล่นถึงขาวดำอะนะ แต่แบบ โอ๊ย แต่ แต่ก็เป็นอะไรที่ดีนะ มันทำให้ผมนึกถึงหนังพวกประมาณ
อืมอืม ซินซิตี้ป่ะ
เอ่อ The Seven หรือว่า The Sin City เออ ประมาณนั้นน่ะ เออ ผมชอบนะ มันจะเป็นแบบเหมือนมีความอาร์ต ๆ ในตัวหนังอะ เออ อันนี้ก็ดูดี
เออเออเออ
โดยเฉพาะไอ้ฉากเนี่ย ไอ้ฉากเปิด เปิด เปิดแสงที่แว่นตาเนี่ย อันนี้ อันนี้ผม มันจี้ผมใช้ได้เหมือนกันนะเอออันนี้ผมไม่รู้ว่า
เออเออเออเนี่ยเนี่ยโบ
เอ่อ ผมว่า มันน่าจะออกมาแนวผสมผสานระหว่างความ comedy กับความแบบว่าดิบๆผมหวังว่ามันจะอารมณ์เหมือน
อืมอืม
Daredevil ผมว่าเราดู Daredevil มากไปว่ะ มันเลยแบบทำให้เราคาดหวังอะไรดิบๆแบบนั้นกับ Marvel หลังๆ อืม ยิ่งเป็น Spider-Man Noir เนี่ย
เออแต่ อืมอืมแต่ว่า ด้วยความที่พอมันเป็นโซนี่แบบมาเวลฝั่งโซนี่ผมก็แอบ
โอ
ไอ้นี่นิดนึงนะแอบคือคือเราก็รู้แหละว่าโซนี่มันก็พอมีซีรีส์ดีๆแหละแต่แบบนิดนึงนิดนึงก็หวังว่ามันจะดีแล้วกัน
้ เอออันนี้ อันนี้ อันนี้เข้าใจได้
เออ
เข้าใจได้ว่าจะมีอะไรแบบนั้นน่ะ
เออเออ เออกลัวเสียของไงเออหลักๆอ่ะเพราะว่าผมโคตรชอบเลย
อืม ใช่ ๆ เพราะว่า ใช่ บรรยากาศอะไรพวกเนี้ย
เออมันดีนะ
แม้ว่าตัวอย่างออกมาจะเป็น มันจะสั้นน่ะ แต่ผมว่าบรรยากาศกับ mood tone อะไรทุกอย่างแม่งดูดีอะ มันดูแบบน่าจับตามองมากเลย
อืม
แต่ว่านะพอเป็นเนื้อเรื่องด้วย
ใช่ใช่
Sony อะ แบบ อื้อฮือ หวั่นใจแบบมันเสียวแปล๊บ ๆ ในหัวใจ แต่เราไม่อยากพูดถึงเท่าไร
เออเออ เออเอ้ยแต่ว่ารอบนี้เขาอาจจะเอาจริงแล้วไงอาจจะแบบ let them cook แล้วไงแบบแบบ
โอ
รอบก่อนนี่เล่นๆไง้รอบนี้เอาจริงแล้วแบบเนี้ยเออเราก็รอดู เออแล้วเราก็หวังให้มันจะดีด้วย
อันนี้ผมก็
อืม
ไปหาข้อมูลมานิด ๆ หน่อย ๆ เนาะ ก็คือ Spider-Noir เนี่ย เขาคือ อ่า Peter Parker Peter Parker ของจักรวาลนี้ โดยที่แมงมุมของเขาเนี่ย ถ้าเอาอิงตาม comic นะ
อืมอืม
แมงมุมของแกอะ คือแมงมุมที่มันจะมีความเป็น Supernatural หน่อย มันคือแมงมุมเทพอะ
อืม
เออ มันเป็น มันเป็นแมงมุมที่แบบมีความสามารถในการรับรู้ถูกผิดของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย จะอารมณ์เหมือนกับเอาเทพความยุติธรรมมาฟิวชั่นกับร่างแมงมุมอะ
อืม
เออ อะไรประมาณเนี้ย
เออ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 
ซึ่งใน อ่า ใน comic ก็คือ เหมือน เหมือนตัวแมงมุม มันจะมากัดตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์อะแล้วเหมือนเทพแมงมุมก็จะบอกว่าเอ้ยต่อวันนี้แกจะต้องใช้พลังของแมงมุมเนี่ยในการแบบพิพากษาถูกผิด อะไรประมาณเนี้ยเออจะเป็นอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีความแบบแตกต่างจากปีเตอร์อื่นๆนิดนึงที่มันจะมาเชิงสายวิทย์อะนะแต่ว่าอันนี้แกจะมาสายมูประมาณนึงแต่ว่าพลังของแกก็ไม่ได้มูตามตามที่มันเปิดเนื้อหามานะเออ
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
พลังแกก็จะคล้ายๆกับของสไปเดอร์แมนคนปกตินี่แหละแต่ว่าใยแกจะเท่หน่อยใยแกเป็นสีดำนะผมว่าเท่มากเลยจะไม่ผิดนะ
เออ เออเออ
อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าโซนี่มันจะ
จะเหมือนกันไหม
ดัดแปลงเหมือน comic เวอร์ชันนั้นที่ผมอ่านมาหรือเปล่าหรือว่ามันจะเปลี่ยนตรงไหนมากน้อยแค่ไหนนี่ผมเอออันนี้ผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ adapt ไปไปในเชิงไหนอ่ะโอ้โหเป็นโซนี่นี่แบบผมเดาใจไม่ถูกเลยมันจะมันจะ adapt ไปเชิงไหนก็ขอมันออกมาดีก็แล้วกัน
อืมอืม เออ อืมอืมอ่าเท่าที่ผมดูตัวอย่างอะนะบวกกับเรื่องย่อที่แบบไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนกันอะคือไม่รู้ official เขาอาจจะปล่อยมามั้งแต่แต่ว่าผมเห็นที่เขาจะแชร์มาคือในเนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนเหมือนว่าไอตัวเออคือเหมือนว่าผมเคยเห็นได้ยินลือมาว่าตัวเอกมันไม่ใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์เหมือนแกจะชื่อเบนเลลี่อะไรสักอย่างอะย้ำนะครับว่านี่ลือนะไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าว่าตกลงจะใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือเบนเลลี่นะคือแกมันจะอารมณ์แบบเป็นฮีโร่ที่แบบ
อืม
ยังไงเดี๋ยฮีโร่แก่ๆที่แบบ เหมือนแกแบบละทิ้งอะละทิ้งแล้วแบบ อยู่ๆอยู่ๆวันหนึงแบบเมืองมันแบบวุ่นวายอะไรเงี้ยมันต้องการฮีโร่แกก็เลยแบบสวมชุดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเออเท่าที่ผมอ่านผ่านๆนะไม่รู้ไม่รู้มันถูกจริงหรือเปล่านะเออ
อ๋อ เอ่อผมจำได้ว่าใน comic อ่ะมันจะมีตัวละครหนึ่งที่เชื่อมโยงกับ Daredevil ของเวอร์ชั่นไอเนี้ยอ่า Born Again ได้ถ้าคุณจำอ่า
อืม
น้องนักข่าวคนนั้นได้อ่ะที่ว่าลุงลุงเธอเป็นนักข่าวใช่ไหมเอออันนั้นน่ะเหมือนว่าลุงคนนั้นน่ะเขาก็อยู่ในจักรวาลของ ไอ้นี่เหมือนกันอยู่ในจักรวาลของไอ้
อืม
Spider-Noir เวอร์ชัน comic แกจะอารมณ์เหมือนเป็นอาจารย์ที่คอยสอนเรื่อง
อืมอืม
การเขียนข่าวในการเขาเรียกหาข่าวแล้วก็เขียนข่าวในเชิง อ่าเสียดสีสังคมหรือว่าแบบจับผิดพวกนักการเมืองแบบเอ้ยนี่มันหาผลประโยชน์อะไรประมาณเนี้ยเออปีเตอร์ปาร์เกอร์ในจักรวาลเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้นอะแบบนักข่าวที่แบบ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
จะเรียกตีนเก่งหน่อยอะเออจะอารมณ์แบบเป็นนักข่าวที่ หัวสุดโต่งแต่ชอบแบบเป็นนักวิแบบวิจารณ์วิจารณ์พวกการเมืองอะไรประมาณนั้นนะนะเออซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาก็ยังยังจะเอาละครนั้นมาใส่ด้วยไหมเพื่ออาจจะมีการเชื่อมโยง
อืมอืม
Born Again ประมาณนึงอะไรอย่างงี้เพื่อแบบ เดี๋ยวอนาคตช่วงจักรวาลอะไรเงี้ยอาจจะมีการพูดได้ว่าเอ้ยจักรวาลผมก็มีเอ่อคุณลุงคนนั้นเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทำอย่างนั้นไหมเพราะว่าที่ผ่านมาอย่าง อ่ามอร์เบียส
อืมมันก็ไม่เชื่อมนะ
นะหรือว่า Spider-Web
อืม เออผม
หรือ Kraven the Hunter
ผมคิดว่าไม่เชื่องนะเอ้ยไม่ไม่ใช่เชื่องไม่เชื่อมนะผมว่ามันน่าจะแยกกันแหละ
อืม
อืมแล้วอย่างอันนี้มันปีพันเก้าร้อยสามศูนย์ด้วยอ่ะมันมันน่าจะเก่าเกินอะ
คือ มันเป็นอีก
เออ
มันเป็นอีก multiverse นึงไงเราก็รู้อยู่ว่าเป็นอีก multiverse แล้วไม่จำเป็นต้องอันนี้คือคือมันจะไปเชื่อมเป็นเอ่อสงคราม
อ๋อ
Spider-Web อันนี้ก็อีกอีกเรื่องหนึ่งเลยอันนี้แล้วแต่แล้วแต่แต่ว่า
อืม อืมอืมแต่ว่า
ขอจากใจอ่ะขอให้ออกมาดีขอละ
เออเออ
ผมชอบ Spider เอาตรงๆนะอันนี้แฟนคลับ
เออ
Spider-Man อย่าว่ากันนะ ใน สไปเดอร์แมนทั้งหมดอะผมไม่ได้อินกับสไปเดอร์แมนขนาดนั้นนะ คือต้องบอกว่าใน character development ของตัวสไปเดอร์แมนอะผมว่ามันเป็น character ที่เขาคิดมาดีแล้วมาถึงได้ดังขนาดเนี้ย อืม
อืม
คือดูดูโดยบริบททั้งหมดอะผมว่าดูออกมาดูดี แต่ว่าผมโดยส่วนตัวผมไม่ชอบสไปเดอร์แมนไงมันมันมันดูไม่ค่อยคลิกกับผมอะผมไปคลิกกับหมอแปลกอะไรพวกนั้นมากกว่าโดยส่วนตัวนะ
เออเออ อืม อืม
แต่ว่านั่นไม่ใช่กับ Spider-Noir เว้ยสไปเดอร์แมนที่แบบอยู่ในยุคขาวดำแถมใส่ชุดธีมนักสืบแถมยังมีการใช้ปืนด้วยเออ This is a gun อ่ะ
เออใช่ใช่มี
เขาใช้ปืนเขาใช้ความรุนแรงเป็นสไปเดอร์แมนเวอร์ชั่นที่เหมือนบรูซเวนใช้ปืน <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นเลยผมเลยชอบมาก
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็อืมถ้าเอาตาม trailer เนี่ยมันก็ดูบรรยากาศดีละกันนะ ถ้าเกิดจะกังวลก็แค่กังวลชื่อชื่อชื่อโซนี่แค่นั้นแหละแต่ว่ามันอาจจะดีก็ได้นะใครจะไปรู้โซนี่ร่างทองก็ก็มีอยู่นะไม่ได้มีแบบมีแต่ร่างมีมีมีแต่ร่างแบบเออ
อืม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 
<laughs> ร่างหนอนใต้ดินอะ
ต้องบอกว่าเป็นการ
อืม
เออเรียกว่าเป็นการสุ่มกาชาแล้วกันก็ดูว่ารอบรอบนี้กาชาจะออกมาดีไม่ดี
เออเออ เอ้ยแต่ว่าอันนี้เหมือนเขาบอกว่าจะฉายที่เขาจะฉายเป็นนี่เว้ย มีเวอร์ชั่นขาวดำกับเวอร์ชั่นสีอะแบบเหมือนจะฉาย เอ็ม จี เอ็ม ก่อนมั้งแล้วค่อย
<chuckles>
Prime Video อะก็ให้นึกถึง Werewolf by Night ไงที่มันมีเวอร์ชั่นขาวดำก่อนแล้วค่อยสีอะนะเออแต่ถ้าผมดูผมผม
อ๋อ อ๋อเอาจริงผม
ผมคง ผมคงดูขาวดำว่ะ <laughs> ถ้าให้พูดอะ
เออผมก็ดูขาวดำเหมือนกันผมผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมมีขาวดำแล้วมันจะเอาสีมาเพิ่มเติม
ผมรู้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 
อารมณ์เหมือน
ผมเคยอ่านในความเห็นอยู่ว่ามีคนไม่ชอบขาวดำเว้ยตอน Werewolf by Night ฉายอ่ะมีมีมีเหมือนเขาไม่ค่อยชอบสีไงอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนั้นแหละแต่แต่ผม
ไม่รู้อะผมผมโอเคอะคือคือหนังมันไม่ได้เขาเรียกว่ามันคือหนังที่ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันห่วยอะแต่เขาตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้เองอะนึกออกว่า
อืม
อารมณ์เหมือน ไอ้หนังซอมบี้เรื่องนั้นอะอะไรวะ อ่า
กี้งับงับ <laughs> ไม่ไม่ใช่กี้งับงับ
ไม่ใช่ครับเอ่อ
เรื่องอะไร
เอ่อยี่สิบแปดไอ้นั่นน่ะ
ที่
ภาคแรกสุดของไอ้ยี่สิบไอ้
ยี่สิบแปดเอ่อ
ไอ้ยี่สิบแปด Years Later อะ
ยี่สิบแปด week later
เออนั่นแหละแหละผมจำได้ว่าภาคแรกสุดมันจะ มันจะมันมีความเก่าๆเนาะทั้งๆที่หนังอ่ะมันอยู่ในเวอร์ชั่นแบบยุคใหม่อะนะแต่ว่าตัวฟิล์มหนังอ่ะมันจะดูแบบเก่าๆเหมือนหนังยุคก่อนอ่ะซึ่งผมจำได้ว่าผู้กำกับเขาตั้งใจเว้ยให้หนังอะมีความแบบเก่าๆอย่างนั้นอ่ะเพื่อที่จะแบบว่า ให้ mood ของของโทนเรื่องอ่ะมันดูสมจริงที่สุดอ่ะเออเวลาซอมบี้อะไรออกมาอย่างเงี้ยมันจะดูแบบเหมือน เหมือนเป็นกล้องเก่าๆที่ถ่ายสถานการณ์ตรงนั้นจริงๆอ่ะทำให้เราเห็นว่าเออแบบมันไม่ได้การแต่งภาพอ่ะอะไรงานเนี้ยเออมันคือการตั้งใจของผู้กำกับที่จะทำให้ฟิล์มหนังมันแย่แบบนั้นเอง อันเนี้ย Spider-Noir กับตัว
อืม
Werewolf by Night ผมก็รู้สึกงั้นเหมือนกันก็คือในเมื่อผู้กำกับเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างเงี้ยขาวดำอ่ะเราก็ควรจะไปดูแบบนี้หรือเปล่าวะ
เออผมว่าผมเห็นต่างหนึ่งคือบางคนเขาอาจจะไม่ชอบจริงๆไงเขาเลยต้องทำเวอร์ชันสีอะไรแบบเนี้ยเออบางคนเขาอาจจะแบบอาจจะไม่ค่อยชอบอะไรแบบเนี้ยเออก็ก็นั่นแหละแต่ถ้าผมดูผมก็จะดูขาวดำอะไม่รู้ดิผมว่ามันต้องขาวดำอะ
เออ อ๋อ โอเคโอเค ใช่ใช่เพราะ
Spider-Noir ไม่รู้อะมัน
คือ ผมให้เครดิตผู้กำกับไงเพราะว่าเขาต้องคิดมาแล้วเว้ยว่า การนำเสนอขาวดำอะ มันจะต้องมีความหมายอะไรสักอย่างอะ นึกออกเปล่า มัน มันไม่ใช่แค่แบบอยากทำขาวดำอะ แล้วก็ใส่เลย อย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ผมว่าอย่าง Spider Spider-Man Noir มันจะต้องขาวดำอะ มันคือ เมสเซจ บางอย่างเว้ย มันมีมาตั้งแต่ยุค comic ของมันเองอยู่แล้วอะ เออ ว่า ว่ามันต้องเป็นขาวดำ อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าการที่มันเป็นเวอร์ชันสี อะ มันอาจจะทำให้บางอย่างมันขาดตกไปหรือเปล่า เออ
เออผม
ผมรู้สึกว่า Spider-Man Noir ถ้ามันไม่ขาวดำ มันก็มีขาดเสน่ห์ไปประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
อืมเพราะว่าอย่างใน Spider Ultimate อะตอนที่มันเจอ Spider-Noir อันนั้นก็เป็นภาพขาวดำหมดเลยนะทั้งตอนอะ
ใช่ ๆ ๆ Into the Spider-Verse อะ
อืมคือมัน
ยังไงมาก็ยังมี ก็ยังเป็นขาวดำเหมือน เดิม
คือมันเป็นเสน่ห์แหละแต่ว่านั่นแหละเออถ้ามีถ้ามีสองเวอร์ชัน
อือ ใช่ ๆ ผมชอบการที่อะไรนะแบบว่าแกให้ลูกบิดสีไปอะ
เออ อืมใช่
<chuckles> Miles Morales อะ ให้ ให้ลูกบิดสีไปแล้วแบบ อืม <chuckles> ไม่เข้าใจ ทำไมมีหลายสีจังเลย ยุคจักรวาลฉันมีแค่ขาวดำ
ใช่ อืมใช่ใช่ใช่งั้นก็หลักๆก็
อืม
ก็ตัวอย่างมันมีแค่
อาประมาณนี้
คือคือคือเราจะพูดแบบมีแบบการนอกเรื่องนิดนึงแหละแบบแต่ก็เกี่ยวกันในเรื่องแหละเออแต่มันจะดูนอกๆมันมันน้อยตัว
ใช่ เพราะว่ามัน มันไม่มีฉากพูดเนาะ มัน มันมีแค่นิดเดียวเอง
อืม
นิดเดียว ไม่กี่นา ไม่กี่วินาที
เพราะว่าในตัวอย่างที่ผมเห็นน่ะมันจะมีแบบแค่แบบตัวเห็นหน้านิโคลัสเคจแบบนิดเดียวอ่ะแล้วก็มีแมงมุมอ่ะเออนั่นแหละแค่นั้นแหละมันค่อนข้างมีน้อยอ่ะเลยไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ
อืม แค่นั้นเลย ๆ
เราแค่แบบ
ครับผม
มาฝอยความรู้สึก
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเสริมเนื้อหา แล้วก็บอกถึงความคาดหวังนะครับของเรามากกว่าว่า เราหวังอยากจะให้ออกมาดี
เออ เออความความรู้สึกล้วนๆนะครับไม่ไม่ไม่ได้เน้นข้อมูลเป๊ะเน้นแค่แบบว่าอยากรู้สึกยังไงว่าอยากให้มันเป็นอย่างไรเออแล้วคาดหวังมันมากแค่ไหนเออ
อืม ครับผม ครับ ใช่แล้ว
อืม ก็ประมาณนี้แหละ
ตรง ๆเลย พูดตรง ๆ เลยว่าอยาก ประมาณนี้ครับผม อะ
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับข้อมูลของ Spider-Noir เนาะ ขาดตกบกพร่องผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ แล้วก็เสริมได้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นเดิมเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็แอดอูไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ